ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ท่านก็ได้เห็นพิธีการรับมอบถ้วยพระราชทานไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เชิญนะครับโรงเรียนทั้ง 4 โรงเรียนนะครับ ได้เข้ามาสัมภาษณ์นะครับให้ข้อมูลให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบถึงรายละเอียดในโครงการต่างๆ ที่ได้รับถ้วยพระราชทานในครั้งนี้นะครับผมครับสวัสดีครับผมครับครับผมครับอันนี้ก็จะเป็น
สวัสดีครับ
ประเภทแรกที่ได้รับรางวัลก็คือประเภทปลูกจิตสำนึกความเป็นไทย
ใช่ครับ
นะครับผม โดยอาจารย์กมลเทพชูชังนะครับ วันนี้เป็น
ช่างชูครับ
โทษทีครับผมโดยอาจารย์กมลเทพชังจูนะครับเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนปราโมชวิทยารามอินทราครับผมจังหวัดกรุงเทพนะครับก็
ครับ ครับผม ครับ
อยากให้อาจารย์เนี่ยได้ช่วยเกริ่นนะครับว่าโครงการเนี้ยที่ท่านได้ มี เขาเรียกว่าแนวคิดอะไรต่างๆ ตรงนี้ครับผมมาจากไหนอะไรยังไงบ้างมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจบ้างครับผม
ครับ สำหรับโครงการที่โรงเรียนดำเนินการเนี่ยนะครับเราใช้ชื่อว่าโครงการเพชรจากวรรณคดี
ครับ ครับผม
นะครับเราดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ครับ
2546 นะครับก็ยาวนานมากแล้วนะครับจริงๆแล้วปีนี้จะต้องจัดอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่
ครับ เท่าไหร่นะฮะ 2546 โอ้โหครับผมครับ
17 46 ใช่ครับ จริงๆปีนี้เราจะจัดทุกปีแล้วครับ
ครับ
ปกติจะจัดอยู่ประมาณช่วงเดือนมีนาคม
ครับผม
นะครับเป็นช่วงถือว่าเป็นงานปิดภาคของโรงเรียนด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าปีนี้ด้วยสถานการณ์โรคโควิด -19 ก็เลยจำเป็นต้องงดไปครั้งนี้จะเป็นครั้งที่
ครับ ครับ
17 แต่ก็ต้องงดแล้วก็เลื่อนไปเป็นปีการศึกษาหน้า
ครับ ครับ
นะครับก็เราก็เลยได้ถือโอกาสนำโครงการที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยแหละเป็นประจำทุกปีทุกปีนะครับนำเสนอนำมาส่งประกวดต่อยอดให้ประกวดต่อสาธารณชน
ครับ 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 ครับขอถามลึกอีกนิดนึงครับในโครงการนี้ภาคประชาชนหรือว่านักเรียนนักศึกษาได้มีส่วนร่วมอะไรแบบไหนยังไงบ้างครับ
ใน ครับผม โครงการนี้ผู้แสดงหลักๆเลยนะครับ
ครับ ครับผม
จะเป็นนักเรียนของโรงเรียนปราโมชวิทยารามอินทราตั้งแต่ระดับประถม1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่
อ๋อครับ ครับ
6 อันนี้เป็นโครงการที่เราจะร่วมมือกับ
ครับ
กรมศิลปากร
ครับ
นะครับเราจะเชิญ คณาจารย์หรือผู้ทรงคุณวุฒิจากกรมศิลปากรเนี่ยมาเป็นผู้ฝึกซ้อม
ครับ ครับ
โดยนำเรื่องของ วรรณคดีนะครับตามชื่อของโครงการนะครับเพชรจากวรรณคดี
ครับ ครับ ครับ
ก็นำเรื่องของวรรณคดีไทยเนี่ยในแต่ละเรื่องแต่ละตอนที่มีความสำคัญมีความน่าสนใจแล้วจริงๆมันอยู่ในบทเรียนของนักเรียนอยู่แล้วด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับนำมานำเสนอโดยนักเรียน
ครับ ครับ
นะครับผ่านการแสดงที่เป็นนาฏศิลป์ผ่านเรื่องของดนตรีผ่านเรื่องของการขับร้อง
ครับ
ให้เป็นการแสดงอยู่บนเวทีที่นักเรียนหลายร้อยคน
ครับ
จะเป็นผู้นำเสนอการแสดงเหล่านั้นแล้วก็มีผู้ชมก็คือนักเรียนด้วยกันเองกับผู้ปกครอง
อืมครับผมครับคิดว่าในโครงการนี้ความยากง่ายนี่มันขึ้นอยู่กับตรงไหนครับ
ครับ ความยากง่ายตรงนี้
ครับ
ความยากอยู่ตรงที่การประสานความพร้อมของแต่ละฝ่าย
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานแค่คนในโรงเรียน
ครับ
เราทำงานกับหน่วยงานข้างนอก
ครับ
ทำงานกับนักเรียนทำงานกับผู้ปกครอง
ครับ
แล้วเป็นการทำงานที่อยู่หลังจากการสอบปลายภาคไปแล้ว
ครับ
นะครับเพราะปกติพอสอบปลายภาคคือเราปิดเทอม
ครับ
แต่ตรงนี้เรานักเรียนเรายังต้องมาต่ออีกประมาณเกือบเกือบเดือนเพื่อจะมาฝึกซ้อมสำหรับการแสดงชุดนี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องหาสถานที่ที่เหมาะสม
ครับ
ที่จะแสดงแล้วให้การแสดง มันมีคุณค่าที่จะนำเสนอออกมาได้
ครับ ครับ
ครับ
แล้วเรามีการให้ทางภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูการแสดงไหมฮะตรงนี้
เราเปิดกว้างครับหลายครั้งเมื่อก่อนเนี่ยนานมาแล้วนะครับตอนเราเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยเราแสดงที่ศูนย์วัฒนธรรม
ครับ อืมครับ
เราแสดงที่เวทีโรงละครแห่งชาตินะครับซึ่งก็จะมีประชาชนมีนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาบางครั้งเขาก็จะเข้ามาดูเลยไม่ใช่มีเฉพาะผู้ปกครองหรือว่านักเรียนของเราประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมได้
ครับ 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 ครับก็คือน้องทุกระดับชั้นก็ร่วมในการแสดงนี้ทั้งหมด
ครับ ถูกต้องใช่ครับ
แล้วแต่ตัวละคร
ใช่ครับ
เป็นคิดว่าอาจารย์คิดว่าเป็นเรื่องไหนที่อาจารย์แบบว่าดูแล้วประทับใจมากที่สุด หรือว่าต้องเอามาแสดง
โอ้โห มากมาย
มากมาย
<laughs> มากมายครับเพราะว่าคือพอทำมา 16-17 ปีเนี่ยคือในแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้เล่นแค่เรื่องเดียว
ครับ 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 ครับ
ในแต่ละครั้งมีการแสดงหลายอย่างหลายเรื่องนะครับเพราะว่าเราแสดงทีเนี่ยใช้เวลาประมาณ
ครับ
5-6 ชั่วโมง
ครับ
นะครับคือเป็นการแสดงยาวมาก
ครับ
นะครับฉะนั้นก็คือจะมีการแสดงที่เยอะมากมายหลายเรื่องเลยครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าถามว่าเรื่องไหนประทับใจมากที่สุดเนี่ยคุณครูที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
ก็ จำกันไม่หมดนะครับว่าแสดงอะไรไปบ้างมันเยอะจริงๆ
แสดงว่าในปีหนึ่งเนี่ยมีการแสดงโชว์หลายรอบใช่ไหมฮะ
ครับ รอบเดียวแต่หลายเรื่อง
อ๋อรอบเดียวอ๋อรอบเดียวแต่หลายเรื่อง
ครับ
ครับ ครับ
มันเรามีอะไรบ้างนะ
ครับแบบแนะนำนิดนึงครับผม
นิทานพื้นบ้านเนี่ย
ค่ะก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นนิทานพื้นบ้านนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีโขนค่ะแล้วก็จะเป็นละคร มีนักเรียนมาโชว์ร้องเพลงค่ะทั้งไทยสากลเพลงหมู่ค่ะแล้วก็มีบรรเลงดนตรีไทยสากลแล้วก็ สังคีตประยุกต์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ร้องเพลงนี่คือเป็นเพลงในแนวไหนอะครับเพลงไทยเดิมหรือว่าเพลง
มีทั้งปลุกใจค่ะที่โรงเรียนจะมีโครงการอีกโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการของเพลงปลุกใจค่ะ
เพลงปลุกใจก็คือว่าเป็นเพลงที่มีการประพันธ์มาอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือว่า
ค่ะ
ครับผมเช่นเพลงอะไรครับบอกชื่อเพลงได้ไหม
ก็จะมีใต้ร่มธงไทย
อ๋อครับ
ค่ะมีเพลง เผ่าไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วการเล่นดนตรีหรือว่าร้องเฉยๆแล้วเป็นคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ย
มีทุกอย่างเลยค่ะมีตั้งแต่นักเรียนบรรเลงด้วยแล้วก็มี เชิญจากกรมศิลปากรค่ะ
เป็นวง ครับแล้วน้องๆก็คือแต่ละระดับชั้นมาร่วมกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โดยมีการคัดกรองก่อน
เด็กจะมีเรียนศักยภาพอยู่แล้วค่ะก็คือเด็กจะได้เลือกดนตรีใช่ค่ะ
แต่ละชมรมส่งตัวแทนมา ครับผม อ๋อครับก็คือว่าในแต่ละชมรมเนี่ยก็จะส่งตัวแทนเข้ามาร่วมในโครงการนี้ ใช่ไหมฮะ
คือ จะเป็นนักเรียนที่เขามีความสามารถนะครับส่วนหนึ่งก็คือจะมาจากชุมนุมหรือชมรมต่างๆที่เด็กเขาเรียนอยู่แล้วแล้วก็บางทีจะมีนักเรียนที่มาเพิ่มเติม
ครับ ครับ ครับ
นะครับ บางส่วนก็จะไปแสดงในส่วนของนาฏศิลป์นะครับก็คือเป็นการแสดงบนเวทีไปนะครับ
ครับ ครับ
บางส่วนจะมาทำงานในส่วนของการเล่นดนตรีนะครับดนตรีเมื่อสักครู่นี้ผมเสริมเพิ่มเติมนิดนึงเพลงที่เอามาเล่นพวกนี้คือส่วนหนึ่งก็เป็นเพลงที่มาจากวรรณคดีนั่นแหละ
ครับ ครับผม
นะครับหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นเพลงจากพระราชนิพนธ์นะครับอาจจะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์หรือเพลงจากบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลอื่นๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วรวมถึงการร้องเพลงการร้องเพลงนี่ก็จะมีพวกเพลงที่เป็นเพลงที่มีคุณค่าต่อแผ่นดินพวกนี้ด้วยนะครับฉะนั้น
ครับผม
โครงการเพชรจากวรรณคดีเนี่ยก็คือจะคลุมไปตั้งแต่เรื่องของเพลง
ครับ
เรื่องของ สถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องของวัฒนธรรมวรรณคดีต่างๆจะรวมคลุมอยู่ในนี้หมดเลย
ครับ อ๋อครับผมครับคราวนี้ก็คือใน
ครับ
ทางโรงเรียนเนี่ยมีโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมีคนทีมงานในโครงการนี้ไปเลือกเฟ้นคนที่เหมาะสมหรือว่าเราเปิดรับสมัคร
ครับ เราเปิดรับครับ
อ๋อครับผม
เราเปิดรับเพราะว่าคือส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องการให้เด็กนักเรียนเนี่ยมี
ครับ ครับ ครับ
โอกาสได้แสดงออกได้ฝึกนะครับ
ครับ ครับ
ได้พัฒนาบุคลิกภาพ
ครับ
ได้ใช้โอกาสตรงนี้ฉะนั้นเราจะเปิดรับสมัครก่อนเปิดกว้างก่อนแล้วเราจึงจะมอบหน้าที่ที่เหมาะสม
ครับ ครับ
ให้กับเด็กแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยเขาควรจะทำอะไรเขาเหมาะกับอะไรเขาถนัดอะไรเราเปิดโอกาสตรงนี้ให้เด็กด้วย
ครับผม ครับ
ครับ
คราวนี้สุดท้ายนี้นะครับก็คือว่า คิดว่าโครงการที่เราได้ทำขึ้นมาตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะต่อยอดยังไงครับผมครับ
ผมให้คุณครูตอบดีกว่าต่อยอด <laughs> คุณครูตอบไหม ได้
ค่ะอย่างถ้าถาม ความเป็นครูนะคะเวลาที่เด็กเขาได้รับการฝึกฝนแบบนี้การเอาไปต่อยอดของเขาก็คือเมื่อเขาเรียนจบไปแล้วเนี่ยเขาได้ค้นพบความสามารถของตัวเองอะค่ะเช่นบางคนเขาก็รู้เลยว่าจากที่เรียนไม่เก่งแต่พอลงตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะสามารถเอาไปเรียนต่อได้ว่าผมขอไปเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์เขาอย่างที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีศิษย์เก่าที่ไปจบตอนนี้ค่ะก็คือไปเอาความสามารถด้านดนตรีละครการแสดงเนี่ยไปสมัครเป็นความสามารถพิเศษ
ครับ ครับผม
ตรงนี้ค่ะเขาก็ได้ฝึกฝนจากตรงนี้ไปไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับประถมและไปต่อในมัธยมหรือว่ามัธยมไปต่อมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ คราวนี้ ในวันนี้เรามาในงานที่ทางสมาคมนิยมไทยได้จัดขึ้นนะครับก็เลยอยากจะให้อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยช่วย ฝากข้อคิดไว้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะครับในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมไทยในปัจจุบันเรานี้ครับผม
ก็อยากจะฝากไว้ก็คือว่าประเพณีวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะครับ มันจะไปคู่กับความเก่งความสามารถของเด็กแต่ละคน เด็กที่มีความสามารถเฉพาะทางของตัวเองเก่งของตัวเองแล้วเนี่ยถ้าในเรื่องได้ในเรื่องของวัฒนธรรมไทยได้ในเรื่องของความสามารถพวกนี้ติดตัวไปด้วยเนี่ยโอกาสเปิดกว้างอีกเยอะครับนะมันจะเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันนะโอกาสจะเป็นของเด็กเองครับ
สำหรับวัฒนธรรมไทยนะคะ มองว่าถ้าเด็กได้ไปเนี่ยจะทำให้จิตใจเป็นคนอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคน เพราะนั้นก็ฝากว่าเอาวัฒนธรรมไทยไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับในชีวิตประจำวันนะคะ อยากให้น้องเอาไปใช้ค่ะ
ค่ะคุณครูอยากจะฝากเรื่องคุณค่าของภาษาไทยอะค่ะ ซึ่งภาษาไทยเป็นภาษาไทยประจำชาติ อยากจะให้ทุกคนตระหนักถึงการใช้ภาษาให้ถูกต้องค่ะ
ค่ะคุณครูจะฝากในเรื่องของ มารยาทในเรื่องของความเป็นคนไทยอะค่ะก็คือเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่เราคิดว่า วัฒนธรรมสากลเข้ามาเยอะแต่จริงๆมันคือการเอาไปปรับใช้นะคะเพราะว่ามันคือเสน่ห์ของคนไทย ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผมครับครับสวัสดีครับ